ค่ะมาเก็บหิมะที่เกาหลีค่ะหนาวมากเพราะว่าที่นี่ตอนนี้หิมะตกแรงมากโดยเฉพาะวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ถือว่าที่เกาหลีเกาะเจจูกุ้งมาเกาะเจจูค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ unseen จริงๆนะคะแต่ว่ากุ้งมากับกูรูท่านนี้ค่ะถ้าเกิดไม่ได้ คุณปลาพามานะคะเราจะไม่ได้มาสัมผัสหิมะกุ้งก็นั่งอยู่กับคุณปลาอันนี้ตอนนี้เรารายงานสดตรงจากเกาะเชจูนะคะที่เกาหลีใต้ค่ะเดี๋ยวมาคุณตาได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะคะเดี๋ยวมาสวัสดีกับคุณปลาทูณสงขลาหรือคุณปลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณ
ค่ะ
ตาค่ะ
สวัสดีคุณตาค่ะ
<laughs>
วันนี้ต้องบอกว่าฟินมากค่ะ ฟินกันทุกถ้วนหน้าเลยค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าตั้งแต่ที่เราลงเครื่องมานะคุณตาคะลงเครื่องปั๊บหิมะตกมาต้อนรับแบบไม่เกรงใจพวกเราเลยนะคะตกมาแบบ ใครที่แบบว่าบอกว่าไม่เคยเจอหิมะมาที่นี่ค่ะแล้วที่เกาะเชจูตรงนี้นี่คุณปาช่วยเล่านิดนึงว่าที่วันนี้เรามาเนี่ยจุดแรกไฮไลท์ของเราเราขึ้นไปที่ไหนนะคะ
ค่ะ ขึ้นไปบนภูเขาฮาลาซานค่ะ อย่างถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวเนี่ย บนภูเขาฮาลาซานจะเป็นจุดที่หิมะตกเยอะที่สุด ถ้าเกิดหลังจากหิมะตกไปแล้วใช่ไหมคะ เวลาเรามองขึ้นไปบนฮาลาซานหลายคนเขาจะเรียกว่าฟูจิเกาหลี เพราะหิมะมันก็จะคลุมอยู่ด้านบนสวยๆเลย คราวนี้วันนี้เรามาเนี่ยด้านล่างก็ตกด้านบนก็ตกนะคะเราก็ขึ้นไปด้านบนกันเพื่อไปหาจุดหิมะถ่ายรูปแบบฟินๆสวยๆนะคะไม่แทบจะไม่ต้องขึ้นไปสูงมากเลยนิดเดียวเราก็เจอหิมะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่า วันนี้ที่เราขึ้นไปเนี่ย คุณตาเชื่อไหมคะกว่าเราขึ้นไปถึงตรงเขาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนหลายเส้นทางมากเพราะว่าหิมะตกตลอดเส้นทางนะคะ รถก็ใช่ค่ะเพราะว่ารถที่ขึ้นไป พอมันจะลื่นอะนะคะเพราะหิมะกำลังตกอะมันจะลื่นก็อาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางเพลินเราได้คือเรียกว่าโชเฟอร์มือดีนะคะก็เปลี่ยนเส้นทาง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนเจจูแท้ๆด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะรู้จักเส้นทางการขึ้นภูเขาฮาลาซานเนี่ยค่อนข้างเยอะมันจะมีหลากหลายเส้นทางมากเส้นไหนพอเราขึ้นไปแล้วอะดูแล้วขึ้นต่อไม่ได้เราก็เปลี่ยนไปอีกเส้นหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกเส้นหนึ่งจนสุดท้ายเราสามารถขึ้นไปด้านบนไปถ่ายหิมะฟินๆฟูๆสวยๆมาจนได้อะค่ะ
อืม หิมะฟินฟินฟูฟูสวยๆนะคะรับรองค่ะกุ้งค่ะกุ้งส่งไปให้ชมรับรองหลายๆคนค่ะจริงๆบางคนไม่รู้ว่าหิมะอย่างถ้าเกิดหิมะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนฝนตกบ้านเรานะคะแต่เม็ดฝนถ้าเกิดตกลงมาตรงนี้มันเป็นจุดขาวๆมันเป็นขาวๆนะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง
ค่ะ ใช่เหมือน จะเป็นเกล็ดเกล็ดก็ไม่ใช่วันนี้มันเป็นเหมือนเม็ดใหญ่ด้วยนะคะแต่มันไม่ใช่เป็นเม็ดน้ำแข็งเนาะมันเป็นเม็ดแต่ว่ามันยังเป็นเกล็ดฟูๆจับตัวกันอุ๊ยอธิบายไม่ถูกอ่ะแล้ววันนี้ตกแบบไม่บรรยะบรรยังเลย
นี่ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราส่งหิมะไปที่ห้องส่งค่ะเดี๋ยวฟังเพลินๆไปนะคะตอนนี้เรารายงานสดจาก เกาะเชจูเกาหลีใต้นะคะ อุณหภูมิก็ประมาณติด
-1ไหมคะ
-1ค่ะ -1
ประมาณ-1
โอ้ คือตอนนี้กุ้งอาจจะแบบพูดปากแบบคือมือไม้เย็นมากแล้วก็หนาวจนสั่นแล้วก็ปาก
ปากแข็ง
แข็งหน่อยๆ <laughs> ปากแข็งอย่างเดียว มีที่เที่ยวใช่ไหมคะจากที่เมื่อกี้เราขึ้นไป
บนภูเขา
โปรยหิมะเล่นกันบนภูเขาฮาลาซานนะคะ
ค่ะ
เราลงมาไปไหนต่อนะคะ
เราไปสวนส้ม คือเกาะเจจูเนี่ยผลไม้ขึ้นชื่อที่โด่งดังที่สุดบนเกาะเจจูก็คือส้มค่ะ
อืม
ที่นี่ปลูกส้มกันเยอะมากแทบจะทุกครัวเรือนเลย แล้วเราก็เข้าไปที่สวนส้ม แล้ววันนี้โชคดีมากที่หิมะตกด้านล่าง ปกติสวนส้มเนี่ยน้อยมากค่ะจะมีโอกาสได้เห็นหิมะตกที่สวนส้ม วันนี้เราโชคดีจริงๆเราเหมือนไปกินส้มที่เอาออกมาจากตู้เย็น
อืม <laughs> ก็ ใช่ค่ะหิมะตกในไร่ส้มค่ะ คุณตาเชื่อไหมคะแบบโอ้โหมันเป็น Amazing มากหนาวก็หนาวอยากจะเข้าไปถ่ายรูปก็ถ่ายแล้วก็เขาจะมีส้มให้เราชิมนะคะที่นี่เป็นส้มไร้เม็ดเป็นพันธุ์เฉพาะของเกาะเจจู
ใช่ค่ะเป็นสายพันธุ์เฉพาะเลยเขาจะมีสองสายพันธุ์หลัก
รสชาติอ๋อ รสชาติกุ้งชิมแล้วนะคะชิมเผื่อคุณตาด้วยนะคะรสชาติมันจะแบบมันจะหวานหวานแล้วมันก็จะมันไม่ได้หวานเจี๊ยบมันแบบมันหวานอมเปรี้ยวแต่มัน อร่อยค่ะอร่อยภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรนะคะ
ๆมาชิเซล
<laughs> เห็นไหมคุณปลาเราไม่ธรรมดานะเดี๋ยวเราจะซาวแทร็กภาษาเกาหลีได้ด้วยนะคะ ส้มที่เมื่อกี้พี่ปลาวันนี้ Amazing มากเพราะปกติเราไปไล่ส้มอ่ะเราก็จะเห็นส้มแบบเป็นต้นๆแต่เนี่ยส้มจะมีหิมะตกไปในลูกส้ม แล้วก็ใบส้มนะคะจะคลุมไปด้วยหิมะ
ค่ะ
คุณตาท่านฟังนึกภาพตามนะคะว่า ส้มมันจะอร่อยแค่ไหนแค่เราเห็นหิมะบนส้มนี่มันก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะแหมเราได้มาชิมนี่เขาให้ชิมฟรีนะคะถ้าเกิดมาเห็นบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวมานี่สามารถเอาตะกร้าเข้าไป เด็ด
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าเอาตะกร้าไปมันเอาตะกร้ามันเล็กไป
<laughs>
นะสำหรับคณะทัวร์เราเนี่ยเขาให้เป็นกระบะเลยค่ะ
โอ้
<laughs> คือเขาเอาใส่กระบะมาตั้งไว้ให้ลูกทัวร์เราเลยอะค่ะ
อะไรนะคะ
เสียงจะขาดขาดหายหายนิดนึงเป็นช่วงๆค่ะ
อ๋อเป็นช่วงๆนะคะเพราะว่าเราส่งตรงจากเกาหลีใต้เกาะเจจูค่ะนี่แหละของแท้นะคะ <laughs> ก็อาจจะค่ะก็ตอนนี้ได้ยินชัดเจนยังคะ ได้
ไปเที่ยวที่ไหนยังไงต่อ
อ่าโอเคจากสวนส้มเราไปไหนต่อนะคะ
พอเราไปหม่ำส้มกันเสร็จแล้วเราก็ไปดูดอกไม้ค่ะนะคะไปที่คาเมเลียฮิลเนาะที่นี่คือดอกคาเมเลียบานเต็มไปหมดเลยปกติดอกคาเมเลียก็จะมีสีชมพูสีแดงแต่วันนี้เป็นสีขาวเพราะหิมะเกาะไปที่ดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ โอ้โห คุณตาเชื่อไหมคะว่าเขาจะมีแบบเป็นอ่างที่จะลอยดอกคาเมเลียค่ะในอ่างเนี่ยจะมีขอบอ่างนี่จะเป็นเกล็ดหิมะเกาะเต็มเลยนะคะคิดถึงเฮลซ์บลูบอยสีแดงเลยค่ะ <laughs> เป็น
บิงซู
บิงซูค่ะ
บิงซูค่ะ
คือมันโอ้โหมัน Amazing จริงๆนะคะมาหนาวก็หนาวแต่ว่ายังไงก็ต้องบุกไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็มาสัมผัสหิมะทีนี้ตรงนี้สิคะน่าสนใจที่กุ้งกำลังนั่ง on air สดอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
เราอยู่ที่
ไร่ชา ขาว
จริงๆมันเป็นไร่ชาเขียวนะคะแต่วันนี้ค่ะเขาแปลงสภาพเป็นไร่ชาขาวเพราะว่าหิมะตกเต็มปกคลุมที่ไร่ชานี้หมดเลยค่ะ
ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะนะคะตอนนี้คือจากสีเขียวอะค่ะเราแทบจะมองไม่เห็นตัวใบเขาเลยอะเพราะหิมะเนี่ยมันเกาะอยู่แทบจะทุกใบพอเรามองจากด้านบนนะคะทุ่งที่เนี่ยเขาจะกว้างขวางมากเราก็เลยกลายเป็นว่าเห็นเป็นไร่ชาขาวแทนไร่ชาเขียวนะคะ
จะขาวหรือจะเขียวยังค่ะจะขาวหรือจะเขียวยังไงนะคะแต่ที่นี่เขามีความฟินนะคะเขาเห็นบอกว่าที่นี่เขาจะมีอะไรเด็ดที่ไอศครีมของชาเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่นี่เขาจะมีคาเฟ่ที่เด่นๆหลายคนเข้ามาที่นี่ก็ต้องมานั่งหม่ำคาเฟ่ที่นี่กันเขาจะมีทั้งไอศครีมที่ทำมาจากชาเขียวเนื้อเขาจะนุ่มแล้วก็แบบละมุนมากแล้วเขาก็จะมียำโรนะคะที่ข้างในเป็นครีมสดแล้วตัวเนื้อโรเขาเนี่ยเป็นเนื้อที่แบบฟูเรากัดไปปุ๊บเราได้กลิ่นหอมของชาเขียวแบบฟินมากอะค่ะใครคือใครมาก็ต้องมาหม่ำอะ
มา อืม ค่ะ อืม เดี๋ยวซื้อไปฝากค่ะคุณตาคะ แต่ <laughs> ไม่แต่เดี๋ยวกุ้งกินเผื่อก่อนค่ะแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่นี่นะคะ คุณตาเชื่อไหมว่าคิวยาวมากเราต้องต่อคิวแบบใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่ไฮไลท์เขาคือถ้าเกิดใครมาที่เกาะเจจูแล้วไม่ได้กินที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ
ใช่ค่ะแต่
อ๋อไอติมเนี่ยเหรอคะ
ไอติมชาเขียวแล้วก็
ใช่
โร
ใช่ค่ะด้วยความที่เขาอยากจะให้เป็นเอกลักษณ์ที่นี่เขาก็เลยไม่ส่งขายข้างนอกกลายเป็นว่าใครอยากจะมาหม่ำของเขาเนี่ยต้องเข้ามาที่ไร่ชาเขียวโอซุนหลอกที่นี่ที่เดียวเลยแล้วก็ต้องเป็นคาเฟ่ของเขาที่นี่ที่เดียวเลยนะคะแต่ตอนเนี้ย
อื ม
ฟินกว่าสมัยก่อนเพราะเราไม่ต้องต่อแถว
บอก ว่า โอ้
โอ้โหเมื่อก่อนคิวยาวมากค่ะนะคะแต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่ทัวร์จีนไม่เข้าเกาะเจจูเลยนะก็จะเหลือแต่พวกเราซึ่งเราไม่ต้องไปต่อแถวยาวๆเหมือนสมัยก่อนตอนนี้ฟินสุดก็คือไม่ต้องต่อแถวค่ะ
ใช่ค่ะ แหมพูดถึงเรื่องทัวร์จีนนี่นะคะเราต้องคิดว่าเห็นบอกว่าที่เกาะเชจูนี่ตอนนี้เรื่องไวรัสโคโรนาปลอด100%ค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้ทัวร์จีนเข้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ถ้าเกิดจะพูดถึงตัวไวรัสตัวใหม่เขามีชื่อใหม่แล้วนะพี่กุ้งนะคะชื่อของเขาอะไรนะ
<laughs> ค่ะ ไว
โควิด -19
โควิดใช่ค่ะโควิด -19
ค่ะใช่ค่ะ
โควิด -19 ซึ่งตอนนี้ค่ะที่เกาะเจจูเนี่ยยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะผู้ที่ติดเชื้อของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยไม่มีอยู่ในเกาะเจจูเลยในรายชื่อที่เขาขึ้นมาทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าที่นี่ยังคงปลอดภัยจากตัวไวรัสแล้วก็เวลาเข้ามาที่เกาะเจจูด้วยความที่เขาเป็นเกาะค่ะนะคะจากต่างประเทศเข้ามาเมื่อเช้าเนาะเขาก็จะตรวจเราทีละคนทีละคนทีละคนเป็นการคัดกรองถึงแม้ในประเทศ
อืม อืม
ค่ะ
อะค่ะในประเทศก็ตรวจทีละคนก่อนที่จะเข้าเกาะเพราะตอนนี้คือป้องกันอย่างดีมากเลยแล้วก็สำหรับ
อืม
ค่ะ
จีนพาสปอร์ตจีนปกติแล้วเนี่ยพาสปอร์ตจีนมาเที่ยวเกาะเจจูโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าเมื่อวันที่4ที่ผ่านมาเขาประกาศเรียบร้อยแล้วค่ะว่าพาสปอร์ตจีนต้องทำวีซ่ารวมถึงพาสปอร์ตอื่นๆด้วยตอนนี้ยกเว้นพาสปอร์ตเดียว
คือ
พาสปอร์ตไทยค่ะ
นี่ <laughs> อุ้ย
อ๋อค่ะ
เรียกว่าไทยไม่ต้องทำวีคะค่ะ
คือเสียงที่คุณปลาพูดอาจจะไม่ได้ยินเลยนะคะได้ยินแต่เสียงคุณกุ้งอาจจะ
คุณปาเสียงดังหน่อย
<laughs>
ต้องเอาโทรศัพท์ใกล้กว่านั้น
ค่ะ อ่าโอ
อ่า
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ได้ยินนะคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ชัดเจนแล้วนะคะโอเค
อ่า
เอาไวรัสอีกรอบไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวปา confirm ให้ในเรื่องของตัวไวรัสนะคะ
ค่ะ
โควิด -19 ที่เกาะเจจูเนี่ยปลอดภัยชัวร์ๆค่ะยังไม่มีผู้ติดเชื้ออยู่ในเกาะเจจูเลยนะคะแล้วก็มีการคัดกรองอย่างดีมากทั้ง
อ๋อเหรอคะ
international ทั้ง domestic สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่นี่นะคะอากาศก็บริสุทธิ์ด้วยเนาะมีการตรวจแบบทุกคนทีละคนทีละคนนะคะไม่ใช่แค่เดินผ่านกล้องอย่างเดียวเขาตรวจให้ทีละคนเลยนะแล้วก็มีการประกาศเมื่อวันที่
ค่ะ
4 ที่ผ่านมาว่านักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหมดต้องทำวีซ่าเป็นการคัดกรองอีกหนึ่งชั้นสำหรับที่นี่ด้วยคือสมัยก่อน
อ๋อ ค่ะ
คนจีนไม่ต้องทำวีซ่าค่ะคนจีนสามารถเข้ามาเที่ยวที่นี่ได้เลยแล้วก็หลายๆชาติก็ไม่ต้องทำวีซ่าด้วย
อืม
นะคะแต่ตอนนี้ออกมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยทำวีซ่าทุกพาสปอร์ตนะคะยกเว้นพาสปอร์ตไทยค่ะ
โอ้น่าภูมิใจนะคะเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยต้องมาเที่ยวนะคะแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้หิมะตกคุณปลา confirm แล้วนะคะว่าที่นี่ปลอดไวรัสจริงๆปลอดเชื้อนะคะแล้วเมื่อเช้าที่กุ้งมา
ใช่ค่ะ
confirm ค่ะเพราะว่าเขาเอา thermo มาที่หน้าผากเรา แต่ละคนแต่ละคนเลยค่ะเพราะฉะนั้นการคัดกรองดีเยี่ยมใช่ค่ะแล้วอันนี้เป็นจุด
อ๋อตรวจเข้มเลยนะคะ
confirm อย่างแน่นอนว่าเกาหลีอาจจะหลาย flight ยกเลิกแต่เกาะเชจู
ไม่ยกเลิกแน่นอนค่ะ
เพราะว่า
อ๋อจากไทยบินไปเชจูยังเปิดบิน flight ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เขามีก็จะมีกระแสมาถามค่อนข้างเยอะว่าอุ๊ยเจจูยกเลิกหรือเปล่านะคะก็จะ confirm ให้เลยว่า flight ที่บินตรงมาเกาะเจจูไม่มียกเลิกนะคะไม่มียกเลิกแน่นอนค่ะยังสามารถเที่ยวได้แล้วก็มาได้ทุกวันด้วยเพราะว่า flight เนี่ยนะคะเรา contract จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะหลังจากนั้นน่ะก็ยังไม่ได้ confirm ว่าจะมีบินเจจูอีกเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากมาเที่ยวเกาะเจจูช่วงนี้แหละคงต้องรีบมากันเลยค่ะ
อาจจะต้องรีบเนาะ เอ๊ะถ้าจะติดต่อบริษัททัวร์ของคุณปลาเนี่ยอยากให้ให้ข้อมูลนิดนึงว่าบริษัททัวร์อะไรเบอร์อะไรยังไงคะ
ก็
ได้ค่ะ ถ้าอยากติดต่อนะคะ บริษัท True World Travel ค่ะนะคะ search เข้าไปใน Facebook นะคะ True World Travel ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็น Line แอดก็ @TrueWorld นะคะ หรือจะโทรเข้าไปที่ออฟฟิศนะคะ 022862732 ก็จะมีน้องๆที่ออฟฟิศค่ะนะคะ คอยตอบคำถามเรื่องโปรแกรมทัวร์เรื่องของราคาทัวร์ทุกๆ season ที่มีของเกาะเจจูด้วยค่ะ